เรียกพเนินพันนะครับ ระหว่างตะวันฉายกับจาวาเลยครับ นี่คือผู้แพ้นะครับเริ่ม
เอาครับ ผู้แพ้ครับ
ปฏิบัติ
<laughs>
เร็ว
โอเคครับ
เรียบร้อยพลทหารทำงานต่อ
ครับวันนี้ทีมงานหนุ่มอัลพาร์ดครับ
พร้อมครับเต็มร้อย
วันนี้ เอาหกหล่อมาขนเงินเลยบ่ครับมื้อนี้
บาสั้นแหละ
ว่าจังสันละ
ว่าจังสันเนาะครับโอ้ยนี่ครับผลงานล่าสุด
รถมาสามคันมันบ่พอเอา
25บ้างเอ้ย24บ้างผ่าน20เจ้า2แพ้2วันนี้เอา6ล้อมาขนตังกลับบ้านนะครับโดยทีมงาน พีเจด่วนอีสานวัยรุ่นวุ่นวายนะครับผมจากหนุ่มพิจิตรนะครับนี่นะครับผม
มาตรฐานครับ
มาตรฐานปิติงเมืองศรีเป็นไงครับช่วงนี้
กะ ความกับสดใสซาบซ่าคือเขา
ความสดใสพาดีเขามีบ่ครับช่วงนี้พาดี
พระดีอยู่วัดครับ
พาดีวัดโอเคครับผมสุดยอดครับ
ครับทีมงานครับเอ้าพอ โอ้ยวันนี้วันอะไรนี่
วันเสาร์หน่อยครับผมเสาร์หน่อย
วันเสาร์น้อย
ออกง่ายเพิ่นเรียนแบบแต่งตัวเนี่ย
ครับผม
วันนี้เน็บแน่ครับคุณหมอกำนันเพิ่นเน็บแน่ครับสังเกตการแต่งตัวครับ
เปลี่ยนไป
โอ้โห
โอ
อ่ำอุบลเปลี่ยนไป
้ย
ว่าไงครับวันนี้ทีมงานเรา ฝากอะไรถึงส้มไหมครับฝากอะไรถึงส้มไหม
อะไรถึงส้มสมบังไหม
เฮ้ยไอ้ส้มM110 ขวดกาแฟ10ป๋อง
โอเค
แก้วส้ม
แก้วส้มบอกแก้ว
ส้มบอกแก้วเลยอ่ะ
สุกี้หม้อรวมครับ
เย็นนี้ว่าไง
สุกี้หม้อรวม
สุกี้หม้อรวมทีมงาน อ้ำอุบลเทพมอน
เอาเถอะเลยโอเค
โอเคครับโอ้เย็นนี้สุกี้หม้อรวมครับอิง
ครับ
ทีมงานมาไหวแล้วเฮ็ดจังไหน
ถอนตัว
ถอนตัว
มื้อนี้สิจัดให้อ่ำอุบลแบบ
หนัก
คอนอกๆหน่อย
ขอนอกๆหน่อยฮะ
นอกๆหน่อยเอาให้หนัก
อ้ำอุบลเป็นไง
เปล่าที่นี้
เผาเท่แน่ ไหวบ่เนาะเอา สัน
โอ้ย
สันหลาย
ไอ้จังไรวะ
เอา
พอได้ออดกาอยู่นี่
เป็นจังไหน
มันสิเฮีย
<laughs>
เสียงดูดไหม
พอบ่ อีกหน่อย
มันเป็นเศร้า
ปาดบัดนี้
เป็นยังไง
เข้าซันเลยบาด
เศร้าสันเลย ดีไหม
แก้ว
แก้ว นี่เรามาเจอเซียนภาพมือใหญ่นะครับอาจารย์ไหว เป็นไงครับรุ่นนี้ซองแล้ว
ดีดีครับของดี
ของดี เอาให้อาจารย์อ่ำซองต่อนะครับ
เว้าเลยบ่ต้องย่านเสียใจ
อาจารย์อ่ำ
เว้าเลย
ซองต่อเนี่ย
ดีก็ว่าดี
อาจารย์อ่ำเอากล้องให้อาจารย์อ่ำน้ำ อาจารย์อ่ำ
ลง YouTube
ซองตัวนี้นะครับ
ต้องทางนี้นี่ใครอยากเห็น
อาจารย์อ่ำซองนะครับตัวนี้
ยัง
เป็นจังไหน
โอ้โหพี่ๆครับ
ชัดเจนป่ะครับ เนื้อ
โอ้ดูเนื้อครับพี่ๆครับโอ้โหเซตคอย
เซต
ไปเบาเซตคอยเลยแบบนี้เซตคอย
รุ่นอะไรครับนี่
โอ้โห
โอ้ก็มาคิวมังจิ้วจูดูท่านเนาะ ผ้า
ครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
มาแล้วบ่
ตื่นแห้งแต่
มาแล้วบ่ ตื่นตัวราคา50เนาะ
ราคา50
ได้307วิ
7 วิ
บอกว่าถ้าบ่ขึ้นเมื่อกูไปทุบหำมือว่าน
เมื่อวานที่พอแหลมมาตี
แหลมมาแม่นคมเราอีหลี
ว่าได้ทุบหำนะ เดี๋ยวแล้วอีพอแหลมกับอ้ำนี่ไผหำไงกว่ากัน
จูดใส่ห้องบ่ถามมึงกันนะ จูดใส่ห้องบ่ว่าน บังสุดท้ายบังคอล่างจูดใส่ห้องบ่
ห่วงหัวอิน
ห่วงพระอินทร์มื้อนี้เป็นจะได้มื้อนี้
มื้อนี้คือกัน
คือกัน
สามตัวมื้อนี้ล่ะ
สามตัว
ล่างขึ้นดีปัน
สบายสบาย
บักแบงมันว่างเลย พ่อล่างรถ
เออ
คุยใช้มันในหมู่บ้าน
เออ
มันว่างแนวไหนเข้ามา
มันว่างให้พ่อล่าง
โอ้มันว่างมือแล้ว
พ่อล่างขึ้น
โอ้ย
เขาว่าสร้างไว้อีกเป็นโหลเป็นบ่ สร้างอีพอใหญ่ข้ามไว้เป็นโหล
สั่งไว้ครึ่งนึง
นี่คือความสนุกสนานของทีมงานเรานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้โชคหมาน
ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดี
ครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเงียต่อนะครับสำหรับทีมงานหนุ่มอัลพาร์ดนะครับวันนี้ พ่อกำนันว่าไงครับวันนี้
เต็มร้อย
เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ เสียลิ้มของเรานะครับผม นี่นะครับที่รี่แน่นอนนะครับผม หนุ่มอัลพาร์ดวันนี้ขอกินสองข้าวฮอตแล้วขอกระโดดน้ำนะครับวันนี้ ทีมงานอะไรครับวันนี้ผ่าน เชียงเมืองศรีครับทำไมสุดยอดจังเลยครับทีมเมืองศรีสุดยอดโอ้โห แน่นอนมากเลยครับทีมเมืองศรีอ้าวผมเป็นไงครับวันนี้
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับเอาเต้นครับเต้นเต้นเลย ลูกเดียวอ่ะ นี่ครับโอ้โห เป็นไงครับสุดยอดครับ สุดยอดมากๆครับทีมงานติ่งเมืองศรีนะครับวันนี้
งานหนีปลาตาย
ติ่งเมืองศรีวันนี้ไม่ทำให้ FC ผิดหวังครับพรุ่งนี้รอลุ้นเชียร์กันต่อพรุ่งนี้หนุ่มอัลพาร์ดเราต้องแก้มือได้ใช่ไหมครับ
ที่นี่ครับ
ที่นี่อย่างเดียวครับหนุ่มอัลพาร์ดพรุ่งนี้
หนึ่งคำสั่งแก้วขึ้นสู่หิตูนสองคำหัวค่อยซูนไปแตด สามคำน้ำปอดแปดออกมาสี่คำเฮ็ดให้ขาลาเปลงแสงแต่งบ่แต่งเฮากะเซิงเฮ็ดให้ดากมันเงืองเราบ่ถือฮอดแปน หาคำอย่าไปนอนไกลฝาแม่งอดสิตอดอย่าไปให้ผัวกอดมันจังมีแห้งอย่าไปให้ผัวแท้งมันจังมีลูก มาเด้อขวัญเอ้ย ของป่าใหญ่มีกูผู้มีแห้งละเซินมาไว้ไว้ละแม่งอดตัวเยละขี้เข็บตะขาบละกูเหลี่ยมงูหลามสมรมตองตัวมันตัวมันตัวมัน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 มับ
น้องมาแล้วคลิปแรกไปนะครับไปติ้งวันนี้ยังที่ถามอาหมูบน
ว่าที่ถามเพิ่นว่าปีนี้ว่าอ่ำอุบลที่ล่างก็หาเป็นบ่
ครับผม
ใส่ทาล่างล่างคือจะไหน
ผมสิแจ้งเงาะนะครับ
ลอง
ที่ล่างเงาะ
เบิ่งทา
แจ้งเงาะ
สิคือบ่ อันนี้ทาล่างไม่จริง
ทาสมมาทาบ้าง ทาลามไปยังแบบครับผม
มันเนียน
นี่นะครับท่าล่าง
บัวทึบ บึ้ง บึ้ง อันนี้คือทาล่างไว้เสียเป็นบ่นี่
นี่ครับตาล่างไว้แต่ปีนี้อ่ำอุบลตัวหาเจอแน่นอนป่ะครับ
เจอแน่นอนครับ
ปีนี้
โปรดติดตามครับหนุ่มอัลพาร์ดบวกลิ้มเจริญ มือนำอามูบนแต้งเงาะ
โอเคครับนี่ครับคือท่าล้างก็ให้อ้ำอุบลนะครับ ปีนี้ เอาทีมงานติ่งเมืองศรีบวกอ้ำอุบลครับวันนี้ ก่อนเข้าสนามครับ แน่นอนมากๆครับวันนี้ ติ่งเมืองศรีเป็นไงครับวันนี้ เต็มที่ไหมครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับอ้ำอุบลก็เต็มที่นะครับวันนี้ สวัสดีครับผม